แก้ Void Cube ตอนที่ สอง ทำ โอ แอล แอล และ พี แอล แอล ไปรับชมกันต่อเลยครับ มาถึงขั้นตอนการทำ โอ แอล แอล หรือทำให้เหลืองเต็ม เราจะใช้สูตรหน้าขวา ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนขวา และหน้าซ้าย เราจะได้รูปปลาตะเพียน ให้เราหันหัวปลาตะเพียนมาที่มุมซ้ายล่าง จากนั้นใช้อีกสูตรคือ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนซ้ายสองครั้ง และขวาลง เราก็ยังได้รูปปลาตะเพียน ให้เราหันหัวปลาตะเพียนมาที่มุมล่างซ้าย จากนั้นหมุนสูตรเดิม ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนซ้ายสองครั้ง และขวาลง เราก็จะได้เหลืองเต็มหรือการทำ โอ แอล แอล นั่นเอง ตอนนี้เราได้ชั้นล่างสองชั้นเต็มและได้เหลืองเต็ม ต่อไปเราจะไปทำขั้นตอนถัดไปก็คือการทำ พี แอล แอล โดยเราจะทำให้เป็นสูตรก้ามปูก่อน ตอนนี้เราได้หน้าคู่หนึ่งหน้าให้เราหันหน้าคู่ไว้ด้านซ้ายมือ จากนั้นใช้สูตร ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนขวา ขวาลง หน้าขวา ขวาขึ้นสองครั้ง บนขวา ขวาลง บนขวา ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง หน้าซ้าย ผลจากการที่เราใช้สูตรเราก็จะได้หนึ่งหน้าเต็ม และได้ก้ามปูสามด้านด้วยกัน ทวนอีกครั้งก็คือเราจะได้หน้าเต็มหนึ่งด้าน และได้ก้ามปูสามด้านด้วยกัน สูตรสุดท้ายเราจะเอาหน้าเต็มไว้ด้านหลัง จากนั้นหมุน ขวาขึ้นสองครั้ง บนซ้าย ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนขวา ขวาลง บนขวา ขวาลง บนซ้าย และขวาลง เราก็ได้ทำ Void Cube ให้เต็มทุกหน้าอย่างง่ายดาย ขอบคุณที่รับชมจนจบ และอย่าลืมช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนที่ สาม วิธีแก้ Parity ของ Void Cube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ